สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการตีสิบเดย์ครับท่านผู้ชมฮะแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นนักแสดงหนุ่มรูปหล่อสาวสวย คู่พระคู่นางจากละครพีเรียดที่กระแสมาแรงที่สุดตอนนี้นั่นก็คือสร้อยสปันงา
ใช่ค่ะคุณอาค่ะ และด้วยความที่เคมีของเขาเนี่ยเข้ากันเข้ากันค่ะทำให้พวกเขาทั้งคู่ไม่ได้เป็นแค่พระนางธรรมดา ซึ่งตอนนี้กลายมาเป็นคู่จิ้นที่หลายๆคนที่อยากให้เป็นคู่จริงแล้วคุณอา
<laughs> นี่อ่ะคู่ที่เขาเรียกว่าคู่ชวนจิกหมอนอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
เออไม่ต้องรอแล้วขอเชิญพบกับพี่เทียนและน้องงามนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเชิญ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นั่งเลยนะฮะ
เชิญค่ะ
ยืนยืนให้ดูเป็น
อ๋อเหรอโอเค
อ๋อ
เป็นคู่กันนิดหนึ่ง
อ๋อครับ
ค่ะยังเป็นคู่ยังเป็นคู่
ก็ยังดี
เมื่อเมื่อกี้คุยกันข้างหลังบอกว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเพราะว่าเป็นรายการแรก
อะดู ว่า
ไม่ได้ออกเลยค่ะ
ไม่ได้ออกเลยครับ
เอาจริง
อ๋อ
อะไรกันขนาดนี้เออเป็นไงทั้งคู่โอ้โหกลายเป็นคู่จิ้นแบบ
ครับ
รุนแรงมากอ่ะ
แสดงว่าเขาติดตามผลงานของเราเนาะก็ดีใจมากครับคือน่าจะตั้งแต่ภาพยนตร์
เออ
Friend Zone ที่
ใช
เราเล่น่ด้วยกันซึ่งเพิ่งครบรอบกี่ปีนะสามปีไปเมื่อวันที่สิบสี่ที่แล้วที่ผ่านมานี่เองนะ
สามปี
อืม
ก็เราก็มาถ่ายละครสร้อยสะบันงาด้วยกันอีกเราก็เลยอยู่ด้วยกันมาน่าจะสี่ปีประมาณเนาะสี่ปีครับก็ดีใจที่ทุกคนยังคอยติดตามผลงานของเราทั้งคู่อยู่ครับ
อืมคุณแม่ ของนายณภัทร
อ๋อครับ
ก็อยากให้เป็นคู่จริงกันด้วยจริงหรือเปล่าเนี่ย
เห็นว่าแม่หมูเชียร์สุดตัวจีบเลยลูก ยังไงสิคะ
แม่เธอเธอตอบเอง
เออแม่เธอ
คุณคุณแม่ผมชอบเขาเพราะว่าแม่บอกว่าสาวๆเนี่ยแม่เป็นเหมือนใบเฟิร์นเลย
นี่เอาสวยจริงอ่าแม่หมูสวยจริง
ที่สุดแล้วก่อนหน้านี้เหมือนว่าจะมีข่าวออกมาตลอดว่าแม่ไม่ค่อยโอเค ถ้าเกิดน้องนายจะมีแฟนหรือแบบ
อืม
เอาพูดตรงๆไม่ไฟเขียวน่ะ
ครับ
แต่เหมือนว่าพอเป็นน้องเฟิร์นแล้วเนี่ย คุณแม่ดู happy และมีความสุขมากๆ
เห็นบอกว่าไปแอบเซอร์ไพรส์กัน
ใช่ใช่
ไปแอบในห้องเล็กๆอะไรใช่ไหม
คือ
ห้องรองเท้าค่ะ
คือ อยู่ดีๆโทรมาเหมือนว่าฉันอยู่ในห้องรองเท้าผมเฮ้ยใครให้เขาไปเก็บตัวในห้องรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
แก้ว
ต้องเซอร์ไพรส์
ไปแอบหลังบ้าน
ต้องเซอร์ไพรส์ค่ะ
ใช่
อ๋อไม่ไม่อยากให้แม่หมูได้เห็นก่อน
ใช
ใช่
อะไรประมาณนี้
่
คือคือปกปกติคุณแม่ผมเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกจากบ้านจะไม่ค่อยชอบแบบเจออะไรใครเท่าไหร่เพราะอยู่บ้านเขาก็แบบเลี้ยงแคคตัสเลี้ยงต้นกระบองเพชรของเขาก็จะอยู่แต่บ้านทั้งวันไงครับ
อ่า อ่า
ตอนนี้ก็คงรู้ครับว่าหลังๆแม่ก็ไม่ไปกองอะไรก็เลยแบบคิดถึงมั้งก็เลยมาหาเขา
กลัวเหงา
ใช่ใช่น่ารักน่ารัก
มีหน้าเหรอวะเออนะแม่หมูเขาแบบ
โอ้ยยิ่งฟังยิ่งน่ารักอ่ะ
รักรักคนนี้
ครับ
เนาะแต่ตั้งแต่ที่แบบว่าเป็นข่าวที่เป็นคู่จิ้นกันมาเนี่ย น้องนายแต่จะไม่ค่อยแบบมีสาวๆเลย แต่พี่เฟิร์นเนี่ยพี่ก็จะมีอ่านแล้วเจอชื่อน้องเฟิร์นบ้าง
อืม
เออ
ก็จะมีแบบเอ๊ะพี่โอ๊ตปราโมทย์บ้างหรือใดๆบ้างสรุปแล้ว อะไรยังไงสิจ๊ะ
เพื่อนหมดเลยค่ะพี่แพทพี่โอ๊ตทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นที่รักเป็นสนุกสนานอะไรใครก็ชอบอยู่ใกล้ๆเขา
เออ
อืม
มีใครอีกอะไอ้เจ้ามาร์ทก็เพื่อนสนิทเฟิร์น
อืม
ส่วนใหญ่ก็สงสารนะคะสงสารเพื่อนๆเฟิร์นทุกคนต้องมาเป็นข่าวกับเฟิร์น
<laughs>
แล้วอีกใครนะพี่ปอป้อปะ
เออ
ปอป้อปอป้อก็เป็นคือผู้จัดการสองคนสนิทกันค่ะของปอป้อกับของเฟิร์นเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็พอปอป้อไปแข่งเฟิร์นก็ตามเชียร์ตามอะไรแฟนๆก็จิ้นเรื่อยเปื่อยเลยค่ะไม่มีอะไรเลย
อืม
อ่า
เออตกลง
สรุปแล้วตอนนี้โสดไหม
เอ่อมีแฟนหรือยังใบเฟิร์น
ไอ
ไม่มีเลยค่ะคุณอาจริงค่ะ
จริงอะ อะไรกัน
ใช่ไหมคะ
มัน <laughs> อันนี้นี่นี่เห็นไหม ไม่ใช่มันรอดปากเหี่ยวปากกามาได้ยังไงอะหน้าตาแบบเนี้ยเนาะ
อืม
อาจจะนิสัยมั้งคะ หนูว่าหนูทำงานเยอะค่ะทำงานเยอะมาก
<laughs> เอามี มีนิสัยเป็นอาวุธ
ใช่ค่ะใช่เลย
อาจารย์ <laughs> อืมนะเอาโอเคเราเชื่อไว้ก่อน
อืม แล้ว น้องนายมีไหมคะ
ผมไม่มีไม่มีเหมือนกัน
โอ้ย
จริงฮะ
หน้าตาดีทั้งคู่โสดทั้งคู่เลย
จริงอ่ะ ไม่มีไม่มี
<laughs>
เอาคนโสดค่ะ สเปคของคนโสดเป็นยังไงคะเผื่อจะได้เขียนใบสมัครรอเอาไว้
อืม
พี่เฟิร์น
ของเฟิร์นนะคะเฟิร์นไม่มีสเปคหน้าตาเลยค่ะไม่ต้องแบบผิวเป็นยังไงผมอะไรสูงไม่ติดเลยค่ะ
กงยูครับกงยูครับ
กงยูเขาก็ชอบทุกคนป่ะนายแหมอย่าให้พูดบ้างนะ
อ่า เอ้ย
เอาเอาเอาแล้วเอาแล้วเออ
ก็ไม่จริงๆเฟิร์นไม่มีสเปคเรื่องหน้าตาเลยค่ะก็เลยแบบพูดได้แค่กว้างๆได้แค่จินตนาการว่าอ๋ออยากได้คนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสเปคแบบเนี้ย ตรงไหม
อืม
ถ้ามันยังไม่มีภาพเนี่ยถ้าเอาภาพนี้ซ้อนเข้าไปเนี่ยตรงไหม
หนูไม่รู้จะซ้อนกับอะไรเลยอะค่ะแต่ถามว่าเขาเป็นคนดีไหมเขาเป็นคนดีมากๆเป็นคนน่ารักมากๆใครได้เขาไปก็โชคดีแน่นอนอะ
อ๋อเหรอ
อืม
อ้าว
แล้วถ้าถ้าแล้วถ้าเราได้เขาไปเราจะโชคดีไหม
แล้ว นั่นน่ะสิ
หนูเรามองกันเป็นเพื่อนแบบเป็นเพื่อนมากๆเหมือนที่นายชอบพูดว่าเราสองคนโดนสะกดจิตให้เป็นเพื่อนกันไปแล้วอะค่ะตั้งแต่เวิร์กช็อปทุกอย่างเราจะไม่ได้มองกันในแบบแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เหรอ
เออ แล้วน้องนายเรามีสเปคไหมคะว่าชอบผู้หญิงแบบไหนต้องผมยาวผมสั้นผิวเป็นยังไง
ผมว่า เรื่องหน้าตาไม่ได้มีเท่าไหร่ครับแต่ก็แค่ชอบรู้สึกว่าคนที่แบบอารมณ์ดีอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเวลาอยู่ใกล้แล้วบรรยากาศรอบข้างมันก็จะดีไปด้วยแล้วก็ชอบคนทำอาหารเก่ง
อืม
ใบเฟิร์นทำอาหารเก่งไหมครับ
เพิ่งทำครัวพังไปหมาดๆนะคะแค่พยายามตุ๋นก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ล่าสุด
เป็นไปได้ไหมคิดว่ามีความเป็นไปได้ไหมอ้าวนายก่อน
ผมเหรอคือ ผมรู้สึกว่าเนี่ยเขาเป็นมิตรแท้ของผมมากเลยนะคือค่อนข้างหายากมากที่จะแบบเวลาเวลาเราสถานการณ์ที่แบบไม่เป็นใจเราก็จะรู้ใจกันอย่างเงี้ยเวลาบางอย่างแบบขยับเหมือนกันทำท่าแบบส่งสัญญาณเดียวกันมันมันเหมือนมันมัน synchronize กันอย่างเงี้ยแล้วก็คือเหมือนเวลามีอะไรที่ไม่ดีหรือว่าอะไรมันคงไม่มีใครกล้าพูดกับผมแบบทุกอย่างแต่เนี่ยเขาเป็นคนเดียวที่แบบกล้าพูดกับผมทุกอย่าง
รวบหัวรวบหางเลยนาย
ก็
อืม
<laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมมัน
แม่คุณแม่เขาเชียร์เนี่ย
ใช่ไหมอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
หายาก
คือเป็นห่วงกันเหมือนเพื่อนกันนั่นแหละเป็นเป็นห่วงกันนะ
หลุดจากนี้ไปก็ข้างหน้านี่ก็ไม่มีแล้วนะแบบเนี้ย
มีแต่มีแต่ดีกว่านี้อาจจะบอกแบบนี้
<laughs> ก็ตัวเองพูดเองไงว่าว่าว่าหาหายาก
อืมอืมใช่
เฟิร์นนะคิดว่าเป็นไปได้ไหม เป็นแฟนกันจริงๆเลยอ้าวอันนี้ถามแทนแฟนคลับ
อืม หนูต้องตอบตรงๆว่าหนูไม่รู้จริงๆเลยค่ะอาคือทุกคนถามมาเยอะมากเราสองคนจะโดนคำถามนี้ตลอดสิ่งเดียวที่พวกหนูสองคนตอบตรงกันตลอดเลยคือรู้สึกว่าแต่ละคนเป็นคนสำคัญในชีวิตของกันและกันมาโดยตลอดเลยจริงๆค่ะแล้วก็เราไม่เคยอยากได้คู่จิ้นไม่เคยแบบจะทำอะไรเอากระแสให้คนจิ้นกันเลยนะเราต้องทำให้เขาจิ้นกันไม่เคยเลยพวกหนูมีแต่ความหวังดีแล้วก็ไม่เคยอยากได้ผลประโยชน์จากกันหวังดีกันจริงๆแล้วก็ถ้าทุกคนมาเห็นเรื่องที่เราคุยกันจะแบบวันนี้ทำงานเป็นอย่างนี้ได้ยังไงคือช่วยกันแล้วก็แบบ
อืม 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 อืม
หวังดีให้เกิดประโยชน์แล้วก็รักครอบครัวของกันและกันหนูเองก็รักแล้วก็เคารพแม่หมูขอบคุณแม่หมูทุกอย่างเขาก็ดีกับแม่หนูเป็นห่วงเป็นใยอะไรเงี้ยตลอดหนูรู้สึกว่ามันมันมีคุณค่ามากจนแบบไม่รู้จริงๆกับคำที่จะตอบทุกคนว่ามันจะเป็นเป็นไปได้ยังไงหรือเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบก็หาไม่ได้ง่ายๆในโลกนี้ค่ะ
อืม
อืมตอบแบบเข้าใจค่อนข้าง
เข้าใจเลยค่ะ
เออเออค่อนข้างจะชัด
<laughs>
ว่ามัน ว่า ว่าเขาคงจะสนิทกันจนมัน มันมองภาพอื่นยังไม่ได้
แต่มันอย่างนี้คนเขาบอกว่าถ้าจะรู้ว่าเป็นคู่เราหรือไม่เนี่ยให้ลองสังเกตเอ่อกริยาต่อไปนี้ว่าเราเคยคิดคำพูดเดียวกันพร้อมกันไหมพูดขึ้นมาประโยคเดียวกันหรือว่าพูดขึ้นมา
พร้อมกัน
พร้อมกันนะ
เวลานินทาชาวบ้านปะ
เออ
หนูที่เราสองคนอะ
มีไหม
เวลานินทาแล้วโดนจับได้ก็จะมีคำว่าหายแล้ว
ใช่
คิดพร้อมกันเลยใช่ไหม
แต่พวกหนูคิดพร้อมกันบ่อยค่ะแต่ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอันนี้หรือว่าเราโดนฝึกมาด้วย
ใช่ อืม
ที่ต้องเป็นเพื่อนซิงกันมาสิบปีจากหนังอะค่ะ
เพื่อนซิงอ่ะมันมัน
อืม
sync กันไง synchronize กันไง
อืม
ในเชิงความคิดไง เขาบอกว่าคนที่เกิดมาคู่กันเนี่ยมันจะคิดเหมือนกันและสำคัญก็คือว่ามันจะคิดเหมือนกันในเวลาเดียวกัน
เหมือนเวลาจะทำอะไรในช่วงวินาทีที่ต้องให้คิด เราคิดเหมือนกัน
เหมือนกัน
แต่เราไม่ได้คุยกัน
อ่ะ
อืม
มีไหม
มีไหม
มีตอนแสดงเนาะเวลาเราทำงาน
อา
อืม
เวลาแบบที่เราแสดงเราต้องทำงานที่มันจะแบบ action response อะไรอย่างเงี้ยเนาะน่าจะประมาณนั้นแ
อืม
แล้วมันซิงก์กันเอง
ต่ถ้าใน ถ้าในชีวิต
จริงค่ะ
ตอนพักหรือชีวิตจริงไม่ค่อยไม่เคยสังเกตนะผมไม่เคยสังเกตใช่
โอ้เราไม่เคยสังเกตขนาดนั้น
อืม
โอ้ยอย่างนี้ก็ใช่แล้วแหละใช่แล้วใช่ใช่แล้วตอนทำงานนี่ก็ใช่แล้ว
คุณอา เนาะ
เนาะ
ทั้งคู่เนี่ยจะได้กระแสคือชื่นชมเป็นบวกเสมอ
อืม
แต่ว่านายบอกว่าจะมีอยู่คนเดียวเท่านั้นที่สามารถทำให้น้องนายกดดันได้ นั่นก็คือ
ผู้ผู้จัดการผมผู้จัดการผม
คุณแม่เหรอคะ
คุณแม่หมูนี่แหละ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
คือเขาเขาเขาเป็นคนละเอียดมากครับละเอียดแบบเก่งเก่งอะครับแล้วก็เขาเคยทำงานการแสดงมาก่อนแบบสามสิบปีอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้รู้หลักการแสดงคือเป็นเหมือนครูสอนการแสดงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาจะแบบเก็บรายละเอียดหมดอะไรเงี้ยแล้วก็เขาเป็นคนไม่ค่อยชมแต่ว่าเขาเป็นคนที่หวังดีนะคิดดีหวังดีแบบอยากให้เราได้ดีอยากก็มีทั้งพูดกับใบเฟิร์นด้วยไม่ได้พูดกับผมคนเดียวอะไรเงี้ยนะฮะ
เออทำไม อืม
ใช่แต่เวลาทำอะไรเขาก็จะแบบบอกข้อผิดพลาดให้เราแก้ไขอะไรแค่นั้นประมาณนั้นครับ
ก็เลยกดดัน
กดดันค่ะหนูตอบให้เลย
เออ ยังไงอะ อย่างเช่น
ถ้าเกิดว่าแม่
เล่นไปแล้ว แล้วรู้สึกว่า
สมมติว่าคัดปุ๊บเนี่ยวันไหนแม่ไม่มากองก็จะเล่นกับหนูแล้วเพราะเกิดวันไหนแม่มากองคัดจะเดินมาหาหนูนิดนึงแต่ตาจะเหลือบไปมองแม่อย่างนี้
อ้าว
โดนอะไรไหมนะอย่างงี้
แม่เช็คมอ
อ๋อเหรอ
อ่า
อยู่ใช่ไหม
ใช่ก็จะเหลือกๆหน่อย
อ๋อ
อ๋อ
เหรอ
มันก็ก็นิดนึงก็นิดนึง
ส่วนส่วนใหญ่แพทอยากรู้ว่าที่คุณแม่เขากังวลเนี่ยแล้วทำให้เราไม่มั่นใจคือส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องไหน
เรื่องแสดงนี่แหละครับเรื่องเรื่องงานของเราเนี่ยแหละฮะคือ
แล้วแล้วคุณแม่จะส่วนใหญ่จะติยังไงบุคลิกภาพแบบว่าทำไมถึงตัดสินใจที่จะ improvise แบบนี้หรือว่าตัดสินใจที่จะหันมุมนี้หรือว่ายืน
อ๋อมีหมดเลยพี่ฮัทนั่นแหละ
ถูกทุกข้อ
มันมันหลายอย่างมากแต่ว่าผมก็คือก็เข้าใจนะเขาด้วยความเป็นแม่ด้วยผมก็อ่ะมันมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสัญชาตญาณของความเป็นแม่ที่เป็นห่วงลูกด้วยในการทำงานเนี่ยผมก็ไม่
อาบน้ำร้อนมา
เอาอย่างนี้
ได้ว่าอะไร
ถามน้องนายเลยมีมีอยากจะพูดกับแม่ไหมมีไหมที่เราแบบพูดกับแม่ว่าผมว่าผมกดดันมากเลยหรือแม่ช่วยแบบชมผมหน่อยไหมหรืออะไรเราเราเรามีพูดกับแม่ไหม
อ๋อไม่ คือหลังๆเขาก็จะรู้แล้วคือพอพอเราทำงานกันมันก็จะมีแบบเออเห็นไม่ตรงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่ก็เบสพื้นฐานทุกอย่างที่ทำก็คือด้วยความรักเราก็เข้าใจตรงนี้แล้วก็ที่เหลือเราก็อ่ารู้สึกว่าเออมันเป็นหน้าที่ของแม่ที่แบบมีอะไรก็ต้องพูดเราเข้าใจตรงนั้นดีเราก็ไม่ไปเขาเรียกว่าอะไรไม่ไปรบกวนคือพยายามฟังให้มากที่สุดนะแต่ว่าฟังแล้ว ถ้าบางอย่างเรารู้สึกว่ามัน apply กับเราไม่ได้จริงๆอ่ะเราก็แค่แค่ฟังเฉยๆไม่ได้แบบหยิบขึ้นมาใช้ ก็คือเลือกเลือกเลือกใช้อะครับเพราะเพราะเคยแบบเก็บเป็นคนคิดเยอะครับเป็นคนเก็บไว้เก็บเก็บเก็บแล้ววันหนึ่งมันระเบิดแล้วมันไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่าเออหลังๆเราก็ต้องหาวิธีที่แบบเราจะเราจะทำงานไปไปด้วยอย่างเงี้ยครับผม
เคยระเบิดไหม
เคยพูดตรงๆเคยผมว่าทุกครอบครัวก็ต้องมีทะเลาะมีอะไรปากเสียงกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยหลังๆเราค่อยอยู่กับต้นไม้เยอะนะครับไม่ค่อยได้พูด <laughs> ก็เลยอ่ะพูดให้หมดเลยไม่เป็นไรเราเราไอ้นี่ได้
โอ้ยน่ารัก
ทั้งหมดนี้เป็นคำถามที่ที่ดีมากท่านผู้ชมฮะเอ่อเราจะสังเกตว่าก็นายณภัทรเดินมาถึงจุดนี้ได้ ก็เพราะการที่เอ่อค่อยๆปั้นของคุณแม่
ใช่ใช่ฮะ
ค่อยๆจับค่อยๆปั้นมาจนกระทั่งเดินนะฮะเป็นเป็นคนคุณภาพคนหนึ่งแบบนี้แหละ
อ๋อขอบคุณครับแต่จะบอกว่าคือคือผมประทับใจเขามากๆแล้วก็ชื่นชมเขามากๆนะครับที่เขายังคงเป็นอย่างเงี้ยแบบไม่เปลี่ยนแปลงเลยคือ ถึงแม้ว่าเขาจะได้นาฏราชได้นู่นนี่ผมรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนแบบน้ำที่ไม่เต็มแก้วอยู่ตลอดเวลาครับแล้วก็
ใช่ ดีมากๆ
หืม
ใช่คือ ใครจะคิดนะครับมีอยู่วันหนึ่งใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่แบบรับรางวัลมาเยอะแล้วผมแบบไม่ได้มีประสบการณ์เยอะมากโทรมาร้องไห้ว่าแบบฉันแสดงไม่ได้เลยฉันนู่นฉันนี่มากเลยผมก็แบบ ตกใจนะถามว่าตกใจตอนนั้นเอาจริงๆแว็บแรกคือแบบโหใบเฟิร์นล้มแล้วกูล่ะ
จริงเหรอ
เออเออเออใช่
เอาไม่ได้ห่วงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ห่วงตัวเองเลย
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ